ลูกมาอธิษฐานมื้อนี้ลูกมาอธิษฐาน ขอบนขอบานให้สงสารลูกแน่ ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่
我是阿秋还是
ชีวากิกากิวาวิชิปะวะ
阿秋我把我是呢？
เอชีวากิกา
阿古尔哈奇格拉哈丘欧罗，
โอคีคอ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 กิกา
哈索到巴里哈哈多，
เอชีวา
哈他哈索，
กากิกากิกากิกา
哈索哈叫罗塞，
เอเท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 
阿切古尔哈的，
ชีกาวากิปะกากิปิจาปิจังตังคีเท้า
ไอ้จ่อยสู้ลองเสีย
เอเคพะคาคาปิชาปิคาตาปิคา
去看下哈叫下，
เอเคบาปาชิกุวะทังสีปาชิกะก็กักจิงตัง
啊，金刚蛇哟，
ชิโกโกคิกาอาชิโก
他这好叫好到帮钱搞事看下，
โอ เค ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
他这个他是啊叫做对好说啦，
ถูกต้องถูกต้องโอเค
阿个是阿个是มหาเท
เอาถูกต้องถูกต้องโอ
อาเสระก็ฮเสก้ระหะเจเตมาเอเฮซี
เอเชโวที่จัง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 ฟ้าชีเจ้าฟ้าเจ้า
วายชื่อลังเสียวายชื่อหายให้วายเสียตัวนางเสีย
เอ้ยที่ก็ว่าที่ว่าเกี่ยวกับปากกับปันจีกัง
อาบังชิงกัวให้ใส่ให้ชิงกัวป่ะ
เอเคครับว่าชุบพอความชิงฉาเขาว่าจะช้างนั้น
หังเชียงหลังสังหอยเสียอาเจ้า
เอเคว่าว่าพระชิงฉาผูหาเข่งขังว่าที่เขา
I fed you sin has your has
เอเคว่าบอกความข่าวปากกันที่ฟ้าเอาไปจ้า
I buy sne esra he chosra
เอ เค
I do sra ha chi for hesra ha
โอ้ ใช่ ใช่ใช่ทำบอกที่เขา
ไกเจ้าไรเสียอาฮาเจ้า
เอเคว่าบอกที่ช้าที่กาว่า
กาเจ้าอาชา
เอาพระพี่โช
อาพ่อโชโซลาฮะฮาปงตงตงซาฮาปงโล
มาใช่ข้างที่เขา โอ้
เสียงฮันโซโลเฮียซา
จังทันได้ไหมจังทัน
โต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 ให้ชื่อก็จะไปให้แต่ชาชา
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องเราลูกเรา
ฮาเซเตอร์
ให้ถูกต้องฟังเราเราอยากฆ่าเราว่าอยากมาเว่าเรากันถ้าตัวมากกับว่าเว่าว่าฉัน
โอ้ตรงละจุงละจุงละ
ดีใจไว้
ปงดาเลยเสีย
ดีใจไว้ว่าเจ้าที่เจ้าทางเจ้าว่าเจ้าทองเอาลูกหลานให้ถูกให้ต้องเราแล้วลูกเรา
ตัวสู้ อะปงเต็งเสละจ้าจอก็เสียให้เตเตว่าเจงเสให้ลังกะละกะลังเส
เอาว่ะ
อาสนาอะปังปังเสละให้โชอะปังเสเต
เอ้ ชีวะชีทางทางชีท้าวะ
อะปังชิข้าว่าเสียงนาให้เชื่อพอก็เสียว่าได้เตสละหายจี
โอ้ชีวะชีทางชีวะวง
อาชีวังวงเสียหายเชื่อ
มาไปจำทางบ้าน
โอ้
มาไป
ข้าเราสองลังเสีย
มาที่ไปก่อนตะวันไทย
เสียลังเชียงลังสโลเลยเสียอังเป็นนังชโล
บ้าน จังทันตัวจังทันตัว
หังตั้งตั้งซึมหอยสอบังเสียละจ้า
ถูกใจร้ายถูกใจร้ายถูกใจร้ายว่าท่านว่า
อาฟลังเจียงซี แต่คือสนาไอเตกระเตอ
เอาเดี๋ยวไม่แห้งเดี๋ยวไม่แห้งเอาถูกต้อง
บ่แล้ววิลี่เหรอ
อัน
มองมาบ่แล้วล่ะ
คุณแม่เอ้ยถ้าจะให้รับจังสี่ต่อไปเนาะถ้าสิให้เป็นจังสี่เนาะใจเฮ็ดใจสั่งอีกทอเรียกจังซี่ สิตายอีหลีบ่เคยเป็นได้สิจะเกียไปเฮ็ดหลายหมองอยู่
มีหมองนี้หมองเดียววะ
มีหมองนี้หมองเดียว
เออพอดีใจ ให้ อยากให้ข้าละมาเพื่อน
โอ้ ยายอะไรมันบอกแบบโอ้ยบ่ว่าแต่สิเมียสิตายเลย
อยู่นี่บ่บัดนี้
สิตายเลย
ซื้อปูอยู่นี่ซื้อหยังบัดนี้
เพราะว่าคุณแม่มามื้อเช้าบ่นั่นเอง
คำมี
ปูหยังกับปูวาวอยู่ปูสมควรปูหยัง
นี่หยังปูตามี
สามสี่องค์ปู
ปูมีผู้สมควรสิตาย
เที่ยวหมาก
แก๊กขี้สิแตกแก๊กเหี่ยสิเหี่ยเพราะว่าแต่
เย็นเบิดเอาน้ำมาหดเป็นเบิดน้ำเบิดน้ำ
เออแล้ว โทรหาอยู่เฮ็ดธุระบ่ทันเลยอยู่บิ๊กซี่ตอนนั้น
จ้า
ว่าโอ้ยเพิ่นจะถามอยู่อย่าเฝ้าเด้อปูเด้อจักมาคุยกัน
เอาตะแดงคันให้แล้วเราก็บ่
ใหญ่แล้วมันตะพัดเพชรมามีหม่องนี้หม่องเดียวแม่นบ่
มีหม่องเดียว
นี่มองเดียว
เป็นตาตายพร้อมจะว่าตอนนั้นซื้อ
มันแห้ง
สิตายพร้อม
มีซื้อ
มันเกี่ยวกับสถานที่เพิ่นมาหมู่มันคือเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มีค่ะม่อนขังเนาะขังจนว่าขังแน่เนาะพ่อ
จ้าจนว่าเขามาเอ้ามาพิจารณาเนาะว่ามันวัดทางในหุ่นผู้ขาว่ามันวัดทางใน
ยังว่ามือเอื้อนจะผู้ใดละสิไหวจะผู้ใดสิลอยบกจะผู้ใดสิลอยบก
อันได้ใส่อันของหวานพวกอันนี้วะ
ใส่
หนูสิได้ไปซื้ออยู่
ตอนมาเบิ่งเอ้า
เอาฝอยทองเอาเฮ็ดผ้าเอาไหวแม่นางเท่านี้
เบิ่งนะ
เพิ่นบอกโน่นเราต้อง
ได้ยางเบิ่งเอ้าพ่อปู่เขาได้มาสร้างโบสถ์นี่ก็ย้อนแม่นเพิ่นปุ่นผู้ใดมาสร้างว่าซั่นผู้ขาว่านะเพราะว่าหยังโอ้มันเป็นซิมเก่าตัว
เกี่ยวแต่กับของอันนั้นละ
หลบปั๊บปั๊บมาเลยได้คนมาเรื่อยเบิ่มมาไว้ตายให้มันใส่สัน
แบบนี้บ่ไหวแบบนี้บ่ไหวบ่ไหว
เอิ้นหาแม่เจ้าภาพเพิ่นเด้แม่เจ้าภาพเพิ่นเด้อยู่
มันธรรมดาเนาะบนที่คงวันธรรมดาดอกเด้
ไปจังบา
งานใหญ่งานสร้างมันนี่จะเป็นองค์ยังเด้สิมาเด้ละมื้อเอื้อนหาเบิ่งโลด
บ่รู้
เออสวงบ่แม่บ่ได้สวงบ่บัด
สวงสวงแล้วเดี๋ยวนี้สวงแล้ว
สวงไปบ่บ่มาก็บ่แล้ว
บ่มาบ่แล้ว
บ่มาบ่แล้ว
มันเฮ็ดก็มันเป็นอาทิตย์แล้ว
ขายรถขายรถแม่เฮ็ด
ก็จะได้เป็นอาทิตย์
จะเป็นเครื่องบายสีนั่นเองนะครับเนาะเป็นแต่งใบทำใบให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนาะครับ
สวยเบิดนะอย่าสีใส่แต่เมียเจ้าของ
สวยงามนะครับเนาะ
คนเนี่ยเราอยู่
ไปถวายใส่งานอื่นครับ
เย็นเบิดไม่ปูขั้นถ้าปูบ่มาบ่แล้วยังไงก็บ่แล้วขั้นเราว่าซั่นตีนมือเล่าหน้าตาแล้วบ่แม่นปูแล้วบ่แม่นโตปูแล้ว
ยบ่เคยเป็นจังซี่เที่ยคุณแม่
มันไปทางอันเขาเจ้าเปิดอโลดสั้น
แกขี้สิแตกแกเหี่ยว
เร่งมือคัก
เขา
สิเหี่ย
เด้อปู่เอ้ย
ผู้นั่นขั้นคักหลายจนขี้แตกนั่น
มาเรีย
ขี้ใส่ส่งบ่ผู้นี่
ปู่ก็มาลงอันปู่เฒ่าเฮาบักแห้งได้ปู่วง
ท่านได้เบิ่งอยู่ ท่านได้ดมมึงอยู่ขี้ใส่ส่งแล้ว
จนถามแม่คู่หอมหวนมาจังค่อยแล้วแม่ปู่
จังสิแล้วสิทั่วว่าติ
เออ
จังซั่นบ่แล้วบ่ทั่วคือว่าล่ะ
เพิ่นละจะข้อกันบัดนี้
เพิ่นมาเพิ่นของเพิ่นอยู่นี่เนาะ <laughs> เพิ่น
โว้ยก็จังว่าข่อยทิ้งบ่ตองทิ้งบ่ตองข่อยผู้ซื้อ
ควบคุมอยู่นี่เนาะปู่
แต่กี้พากันไปเฮ็ดอยู่นั่นบ่คุณแม่
เต้าข่อยบ่ผู้ซื้อเต้าอยู่
เพิ่นไล่ออกมาพี่นี่เด้ออกไปหุ่นว่าซั่นเพิ่นว่าออกไปหุ่นว่าซั่น
ว่าได้หน่อยๆแกยังบ่เว้าบ่ฟังโลด
ให้ย้ายหม้อง
นั่งนั่งอยู่หั่นจังได๋เขาอยากกินอยากกินหมากเอา
เพิ่นให้ย้ายเขามาพี่เบิดเลย
โอ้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 อีพ่อเอ้ยถ้าใส่ลูกเป็นจังซี่อย่าให้ลูกได้เป็นจังซี่อีกเท่าซั่นดอก
ตอนรอดเล่าสิอ่อนหั่นผู้ขา ตูดากเลยแล่นเข้าห้องน้ำเลย เว้ยแต่ข่อยเกี่ยวเบิ่งแต่บ่อ่อนเลย
หันดากมาเบิ่งว่ามันขี่ใส่ส่งอะติแล้วน่ะ วางขี่ใส่ส่ง
โอ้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  ลูกบ่เคยเป็นจังซี่จักเที่ยเด้ออีพ่อเอ้ยซั่นดอก
สั่นแล้วย่านแล้วอีพ่อเอ้ย
เพิ่นน่ะสร้างให้ไปเอาธงมาใส่พร้อมพุ่นน่ะ
บ่เฮ็ดเดียว
ยอมเลย
บ่เฮ็ดก็บ่ธรรมดาเนาะ
ยอมเลยยอมเลย
ใส่หัวท่องความ
สั่งให้ไปเอาธงชาติธงธรรมจักรพร้อมมึงก็พุ่นน่ะมาฮอดน่ะได้แล่นไปซื้อได้นั่น
ให้ เปลี่ยนออกหมด
โอ้ได้เปลี่ยนออกหมดบ่ถือกบ่ได้อะ
เออพาก็ได้ไปซื้อผ้าใหม่มาพร้อม
บักใดบักนั้นแล้วปู่
คักบ่มาฮอดบอกให้เปลี่ยนธง
เพิ่นต้องก็ไปซื้อเด้ขาว
สีม่วงอ่ะมันบ่แม่นมงคลว่าซั่น
เปลี่ยนผ้า ได้ลื้อออกเบิดนี่น่ะ
เออเออแล้วบ่มักจังไดแต่สีม่วงกับสีดำห้ามเด็ด
เรามากเสือสีม่วงแล้ว
เห็นบ่
ขาดแล้ว
อันนี้
สีแดงนี่มากตัว
ให้เปลี่ยนไหม
ครับเปลี่ยนไปหมดเลย
สีแดงมันมาก
ว้ายมาสั่งว่าซั่นน่ะบัด
ได้ไปเปลี่ยนใหม่หมด
แต่เสือสีขาวลูกแม่สิขอใส่แล้วยังไม่ใส่
ไก่ยังคนครับ
แม่บ่เคยเห็นก็เคยเห็นแต่
เนาะ นี่ล่ะยิ้มแล้วรวยเอ้ยเบิ่งโลดบาด
บ่เคยเป็นจังซี่จักเที่ยเนาะโอ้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 จนโอ้ยโอ้ยบ่มีแนวสิเว้า
ครับ
มาก็มาคักเปิด
บ่มีแนวอธิบายมันบ่แม่คันบ่เจอกับเจ้าของเนาะ
ลูกมาซอยงานบ่ได้
บ่มีแนวอธิบายเลยบ่ถือผู้ใดบ่รู้จักดอก
แม่นคันบ่ถูกเจ้าของบ่ฮู้ดอกของหมู่นี้ นั่นล่ะปู่เพิ่นเรียกเอาซะ
ให้ปู่พาไปเฮ็ดอีกเขาว่านะว่า
ครับมันก็อยู่ประตูคนพอดีเลยครับ ประตูนรกสวรรค์เพิ่นพอดี
เพิ่นนั่นล่ะบอกให้ย้ายมาน่ะ
นี่ไงมาพี่
ครับ โอ้บอก
เพิ่นลงอยู่พุ่นเด้แล้วเพิ่น
แต่กี้อยู่พุ่น
โอ
ก็ให้พวกกันมาพี่
แต่ก่อนอยู่หันมื้อเช้านี่เพิ่นเฮ็ดอยู่หันแต่มันเฮ็ด
เพิ่นให้ย้ายมาพี่เบิด
เพิ่นว่ามันบ่ถูกต้อง
ให้ย้ายมาส่วนพี่
บ่ถือมานี่มาที่นี้ซั่น
เพิ่นให้มาเฮ็ดฝ่ายทางนี้เออเพิ่นมาเฮ็ดทางนี้จังถูกโอ้
ครับผม
ว่าลูกหลานมาถึงอยู่บัดที่บัดนั้นฉะนั้นเจ้าภาพเอิ้นถามหาเจ้าภาพหลักอยู่ไสเจ้าภาพใหญ่อยู่ไสจังบัดนี้โอ้ก็บอกเพิ่นโทรหาแม่ครูล่ะ
อืม ผู้นี้รถคันเอากันอยู่ <laughs> แม่แล้วก็โทรไปหาเนาะแม่ยกกันไป
น้ำเบิด2แพ็ค3แพ็คแม่หดดอกหดเอาเรา
แม่เดี๋ยววันจะไป ตลาดก่อน
เออเออไปตลาดเอาไอ้เอานั่นมาไปมาผลไม้มาไป
เมื่อเราจะไปซื้ออีก
โมโคสิบ่ได้ถามกัน
โอ้
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุ ลูกขออนุญาตบาดคำเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าช่องของปู่สังกัจจายน์เด้อปู่เด้อ ผู้ข้าได้พาลูกหลานได้มาเฮ็ดมาสร้าง ขออนุญาตบาดคำที่รำบวงสรวงปู่มื้ออื่น เพราะว่าเฮ็ดแบบเบิกเนตร แล้วปู่เบิกเนตรเทิงพระสังกัจจายน์พร้อมทั้งพญานาคทั้งสองพระองค์ แล้วก็ลูกหลานก็สิเฮ็ดบายศรีฟ้อนรำถวายให้งานลุล่วงไปด้วยดีเด้อปู่เด้อ ให้ลูกหลานอยู่ซุ่มกินเย็น ให้ปู่ประทานพรให้ลูกให้หลาน ขออนุญาตบาดคำเด้อปู่เด้อ บ่ได้มาก้ำก่ายอิหยัง อันนี้ผู้ข้าก็ขอพรให้ลูกให้หลานนั่นล่ะ ผู้หูแก้งตาไก่ ผู้หูแก้งตาทิพย์ ให้เร่งงานให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานเด้อปู่เด้อ บัดนี้เฮ็ดงานให้ลุล่วงไปด้วยดี สาธุ ให้ปู่รับรู้ มาตอนนั้นเตือน มาตอนนั้นยายเป็นอยู่ เพิ่นโทรหา เพิ่นว่าบ่ทัน
อันนั้นแม่ครูนั่นเพิ่นสิมาบ่รู้จักเด้อครับ เพิ่นไปธุระอยู่ ก้มตาอยู่เด้อ